ดูด้านหลังดูด้านหลัง เอาเอาเอาคันนี้เอาคันนี้คันนี้สับ คันนี้สับคันนี้สับสับ สับอยู่ครับอยู่ มาแล้วคันนี้มาแล้ว อุ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย จัดไปครับใส่สวยเลย เอาละครับเอาละครับ โยโยโย เอ็ดมากตัวเนี้ย ใสสวยใสสวยครับตัวเนี้ย โอ้แต่ดึงแรงมากเมื่อกี้นะครับว่านี่ แจ๋วเลย โอเคครับก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับผมวันนี้วันว่างๆนะครับออกมา ตกปลานิลหานะครับหาปลานิลไซส์แดดเดียวนะครับเอาไปทำแดดเดียวนะ มื้อนี้ก็ สายคล้องเหมือนเดิมครับกับเบ็ดขั้นน้อยๆสามขั้นนะครับ ลองดูนะครับว่ามื้อนี้จะ เจอปลานิลไซส์แดดเดียวไหม <laughs> จัดไปครับผมลุย วันนี้มากับโบโบ Channel นะเดี๋ยวจะพาไปดูโบโบ Channel นะครับโบโบ Channel ลงอยู่ฝั่งนู้นนะ โบโบ Channel นะครับ แอบหนีงานมาตกปลานะ ตื่นก่อนเมียบบอกเมียด้วย <laughs> เดี๋ยวเมียตื่นขึ้นมาหาไม่เจอ <laughs> งานเขาเดี๋ยวเมียโบโบจะโทรมาหาผมนะ เจอโบโบไหม เอาเดี๋ยวลงสองคันก่อนครับผมเดี๋ยวติดตามดูน้ำกัน แจ๋ว นี่นะครับหลังจากที่เราลงเบ็ดไปนะสามคันนะครับตีไว้ข้างล่างนะครับตีไว้ข้างล่างนะครับนี่เป็นสายคลองฝั่งนู้นจะเป็นต้นกล้วยนะ เดี๋ยวมาดูโบโบ Channel เรานะครับ เทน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  โบโบ Channel นะครับสวัสดีครับโบโบ Channel ครับผม
สวัสดีครับผมเจอกันเช่นเคยครับผม
วันนี้ เจอกันเช่นเคยกับ
ยามมื้อเช้า
โบโบ Channel สายคลองยามเช้านะโบโบ
นะครับผม
Channel นะ
ครับผม
เมื่อคืนฝนตกหนักนะครับจะเฉื่อยแฉะไปหน่อยนะโบโบนะ
แมนครับผม อาจิตจืดๆจังหน่อยนะ
อาจสิจื้นๆ
จืดแปลว่าเฉยแฉะนะครับ
เฉื่อยแฉะ โบโบนี่หนีเมียมานะ
หนีเมียมาครับ
เมียยังไม่ตื่น
ถ้าถ้าเขาตื่นแล้วมาบ่ได้ครับ
เดี๋ยวเมียเดี๋ยวเมียตื่นขึ้นมาเดี๋ยวเมียจะตกใจนะเดี๋ยวเมียจะโทรมาหาผมนะ พี่โดนเห็นโบไหม จังบักสังอีหลีบัวบัวนี่ หนีเมียมาเสีย
เนี่ยมาตกปลา
เอาครับเดี๋ยวนี่ลงเบียนไปละเดี๋ยวรอรุ่นน้ำกันครับผม จัดไปครับ ไปดูโบโบ Channel นะครับตอนนี้นะครับเหมือน นั่นไงว่าแล้วโอ้ย โอ้โห ใส่สวยมากเลยครับดำเมี่ยมมันเลย เจ๋วมากเลยครับโอ้โห
ยอมยอมยอม
ดำเมี่ยมเลยนะ ตัวเบลเลอร์
เอเลียนสปีชีส์
ของแท้นะครับโบโบ Channel ไม่ธรรมดา
จังบักตัง
ไหมปั๊บอยู่อยู่ มาไหมอยู่ไหมอยู่ไหม
ลองดังดีขนาด
ดังขั้วขั้วกันลอกไม่ได้หยอดน้ำมันเอ้ยอยู่อยู่อยู่โอ้ยมันนี้มาแล้ว เอ้ย
มาแล้วครับผมแต้มสามครับผม
ใส่สวยๆครับใส่สวยๆ
ยอด
ของแกมาแล้ว เอ๊ครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เนี่ยครับหมามาแล้วเอ้ย เนี่ยพันไงมาแล้ว
ของแท้ของแท้ของหวานของแท้
เรามาไว้ไว้พันไงถ่ายอยู่นี่ จัดไป
อ่าแดดออกแล้ว
เริ่มเขาแล้วปลาเนี่ยครับ
ไปครับ
โทรมาหาผมโทรติดแล้ว
มาแล้ววันนี้มาแล้ว โอ้ตัวนี้สวยตัวนี้สวย จัดไปครับใส่สวยเลยโอ้โหแจ๋วเลยครับแจ๋วเลย มาแล้วครับ เด็ดมากๆครับตัวเนี้ย นี่เลย ยอดเลยครับ เอาแล้วเอาแล้วมาแล้วมาแล้ว กินลึกไปหน่อยนะ โอเค จัดไปครับสวยๆ แจ๋ว เอาแล้วครับเอาอีกแล้วดูเมื่อกี้ไม่ทันนะอยู่ไหม อยู่อยู่อยู่ ปลาอะไรครับเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่ปลานิลนะ หรือจะเป็นปลานิล โอ้ยปลานิลปลานิลปลานิล โอ้ยก็ไม่ใช่ปลานิลดึงแรงมากนะครับตัวเนี้ย โอ้ตัวนี้สวยครับ เล็บมากตัวเนี้ย ใสสวยใสสวยครับตัวเนี้ยโอ้แต่ดึงแรงมากเมื่อกี้นะครับ เจ๋วเลยนะครับนี่ โอ้เด็ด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 ตัวนี้สวยมากตัวนี้สวย ตัวนี้สวยตัวนี้สวยขอโชว์หน่อย นะครับ นี่เลย สวยมากครับนี่ เจ๋ว มาอีกคันแล้วครับมาอีกคันแล้ว เมื่อกี้เหมือนมีอาการนะ เงียบไปเลยนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ดึงแรงมากนะครับเพราะว่า มัวแต่ไปตั้งกล่อง อยู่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 ครับอยู่ อยู่ครับอยู่ ไปแล้วครับปลานิ่มใส่สวยอีกแล้ว เอาเลยครับตัวนี้ก็สวยนะโอ้เยี่ยมครับสองแต้มติดๆเลยนะครับอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเหยื่อเลยนะครับ มาอีกแล้ว เดี๋ยวนะครับ จัดไป กำลังจะเตรียมจานกินข้าว <laughs> เอา เดี๋ยวค่อยว่ากัน ถึงเวลากินข้ กันครับก่อนฝนจะตกนะเหมือนเหมือนมาแล้ว มากันกินมา โอ้ ป๊าบ
โล
เอ้าข้าวเราอยู่ไหนวะ
เอา
เฮ้ยจะกินข้าวหาข้าวไม่เจอ เฮ้ย โอ้ยตายแล้ว
ไม่ได้ซื้อมา
จบข่าว
เรียบร้อย กินแต่ไก่แล้วกัน
เขา อุ้ยเขาไม่เอาข้าวเหนียวใส่มาให้
เอา
<laughs> โอ้ เอางานเข้าครับ เฮ้ย จริงดิจริงเนี่ย โอ้หาของเขา ตายไม่มี แสดงเขาเขาลืมใส่มาให้ เอากินแต่ไก่กับส้มตำแล้วกันจานเกียรติ เองเลย <laughs> โอ้ย เซ็งจริงๆว่าไง เอากินไปเลย ข้าวเหนียวลูกลืมไว้เมื่อเช้า กินไม่หมด
นัดลูก
สี่โมงเย็นนะ แซ่บ เซ็งเลย เดี๋ยวข้าวเหนียวลูกเช้า
อยู่กับฝนตก
เราไม่ได้ข้าวเหนียวมานะครับ เพราะว่าแม่ค้าลืม <laughs> เมื่อเช้าผมบอก ผมบอกว่า เอาไก่ ข้าวเหนียวสี่ห่อ แล้วก็ ส้มตำ เดี๋ยวส้มตำเนี่ยเด็ดมาก เด็ดจริง นักเกียรติแวะมานั่งเป็นเพื่อนนะ เฮ้ย อ๋อครับทางครับ โยโยโย ครับวันนี้ อืมเอานี่
อืม
สวยงามตามท้องเรื่องครับเดี๋ยวเลย ให้กำลังกินข้าวแซ่บๆ
กินอยู่คันเดียวป่ะเนี่ย
<laughs> จะบอกว่ากินข้าวก็ไม่ใช่เนาะ สั่งแม่ค้าไว้ข้าวไม่ได้มา จันกินลำบากเลยนะกินไก่เล่นไปนะจันกินนะ
ครับผม
ว้าว สวยๆครับเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ข้าวก็หิวฝนก็จะมานะครับฝนก็จะมา ตามไปดูนักกิจนะครับ เหมือนจะมีปลากินเบ็ดนะ อยู่ไหมเอาละครับอยู่ไหมครับนักกิจ
อยู่ครับอยู่
อยู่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 นักกิจบอกตึงมือ ตัวนี้ไม่ต่ำกว่าไซโลเฮ้ยมา <laughs> น้ำกระจายมาแล้ว
แปดตัวโล
มาแล้วแปดตัวโล นี่ครับวัตถุดิบที่เราตามหานะครับ ปลานิลไซแดดเดียว แม่
แดดเดียวครับ
แจ๋ว
แก๋วแก๋ว
ตามไปดูนักกิจมานะครับเมื่อกี้นะ ถือว่าก็ปลาก็กินเรื่อยๆนะครับแต่อากาศครึมๆนะ ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม เอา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  โอ้ไม่อยู่อยู่ไหม โอ้ย โอ้ยอ่ะอยู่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 
อยู่อยู่
มาแล้ว มาแล้วปลานิลโอ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวยตัวนี้สวย
สวยสวย สวยสวย
เอา สวยตัวนี้ ไม่ผิดหวัง แจ๋วเลยครับนี่ มาเลยครับใสดีเลยนะตัวนี้ครับแจ๋วเลย สวยๆครับตัวนี้สวย แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยเมื่อกี้นี่ แหม ตั้งกล้องแทบไม่ทันนะ เกือบมาไม่ทัน โอ้
สวยนี่
โอ้
นี่ก็สวย
ฮะ ดูด้านหลังดูด้านหลัง เอาเอาเอาคันนี้เอาคันนี้คันนี้สับ
เอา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 
คันนี้สับคันนี้สับสับ สับอยู่ครับอยู่ คันนี้เลยครับ อยู่คันนี้ก็อยู่ อยู่ไหม อยู่อยู่อยู่
เรียนเหรอ
โอ้มาแล้วเอาสองคันติดครับ วัตถุดิบที่เราตามหาวันนี้คือปลานิลไซส์แดดเดียวแจ๋ว แจ๋วเลยครับ โอ้โหสองคันติดครับ เหลืออยู่คันหนึ่ง ถ้าอีกคันหนึ่งกินก็ สุดครับสุดเลย กินไหมเอาคันนี้กินไหมเนี่ย เอา เดี๋ยวผมจะเอาคันนี้ขึ้นมาเบิงนะ ไหนๆก็จะเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนไปเลยสาม นะครับ ถ้าตัวนี้ติดขึ้นมาด้วยนี่ก็สุดยอดแล้วจริงๆ เอา เหมือนเหมือนเหมือนมี เหมือนมีเอาติดมาจริงๆ
เอามี
อ๋อ อันนี้ตะเพียนนะครับ สามคันติดครับเจ๋วเลย
นี่ก็ตะเพียนอีกแล้วนี่
นะเอาโหตะเพียนชนคู่ไปเลยครับตะเพียนชนคู่ไปเลย เดี๋ยวตะเพียนนี่เราจะปล่อยนะครับเราจะปล่อยไปนะ เราจะไม่ได้เก็บไว้นะครับตะเพียน เพราะว่าวันนี้เราจะมา หาวัตถุดิบก็คือ ปลานิลนะครับปลานิลนะครับ เอ๊ เยี่ยม ภารกิจครับมาอีกแล้วครับ อยู่ไหมตัวนี้ โอ้โห มาแล้วครับใส่แปดตัวโล
แปดตัวโล
จัดว่าเดียวเดียวนะนักกิจนะ โอ้เมื่อกี้ คันหนึ่งโอ้โหเกือบพุ่งตกน้ำ กันเบ็ดเกือบพุ่งตกน้ำเลยนะนักกิจ ไซส์แปดตัวโลของนักกิจเรานะ แล้วครับเดี๋ยวติดตามนักกิจครับเหมือนจะมีปลากินอีกแล้วนะครับ ฟ้าครึ้มๆนะวันนี้อากาศแบบ ไม่ค่อยจะดีนะครับไม่ค่อยโล่งนะ ปลาก็กินห่างๆตัวนะครับ เดี๋ยวติดตามรุ่นกันตอนสุดท้ายนะครับว่า ผมกับนักกิจเนี่ย จะเอาตัวรอดได้ไหมนะครับ จะมีผลงานให้ได้รับชมกันหรือเปล่าโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับแปดตัวโลของเราโอ้โห อันนี้ผิดเป้านะครับอันนี้ผิดเป้านะ เอออันนี้ผิดเป้าแต่เพียงใส่สวยๆนะครับผิดเป้า <laughs> แต่ก็ยังได้มาอยู่นะครับ เออจริงๆเราจะมาตามหาปลานิลไซส์แดดเดียวกันนะ อากาศครึ้มมากนะครับวันนี้ฟ้าไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราจะมีผลงานให้ได้รับชมกันหรือเปล่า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  ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ วันนี้เนี่ยมาออกตกปลาที่ คลองธรรมชาตินะครับมาตามหา ปลานิลไซส์แดดเดียวของเรานะครับแต่วันนี้เนี่ยก็คืออากาศไม่ค่อยจะดีเนาะนักกิจนะก็คือ ฝนตกฝนลินลินทั้งวันเลยนะครับแล้วก็ฟ้าฟ้าปิดนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับในวันที่ฟ้าปิดเนี่ยเราจะเอาตัวรอดกันได้ไหมไปดูกันครับ นี่นะครับ ผลงานของเรานะนักกิจนะ ในวันที่ ในวันที่
ฟ้าฝนไม่เป็นใจ
ฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับเอาเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาดูให้ดูข้างบนนะครับ เอานี่เอานักกิจมาดูใกล้ๆเลยนะครับ
โอ้ใสสวยนะครับเนี่ย
โอ้
โอ
นะค้รับ ก็ถือว่าเกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> ผลงานนะครับเกือบเกือบแย่ เพราะว่า อากาศครึ้มฝนรินทั้งวันโอเคครับ ช่วงสุดท้ายนี่นะครับกับ ผลงานนะครับผมก็ ขออนุญาตกราบลานะตรงนี้เลยนะครับผม คลิปหน้าฝากติดตามด้วยนะครับว่าจะไปออกหมายตกปลาที่ไหนนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอกราบ สวัสดีและขอบพระคุณครับผม แจ๋ว